อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูนะครับวันนี้เรามารีวิวกองหน้ามาดริดไมเคิลโอเว่นร่างใหม่ล่าสัตว์ตำนานแมนยูตำนานมาดริดตำนานลิเวอร์พูล <laughs> ตำนานนิวคาสเซิลตำนานสโต๊กนะใช่ปะโอ้โหหลายตำนานซะเหลือเกินนะดูแนวทางการอัพโอเว่นผมใช้แนวทางการอัพแบบนี้นะต้องต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะครับเสี่ยมัดนะครับที่ส่ง ไอ ดี มาให้ รีวิวนะครับผมผมก็ไต่ให้ ดี หนึ่ง ให้เสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ก็แนะนำ boost ใส่ก็ใส่เป็น striker นะเจ้าตัวจะตันได้สูงสุดหนึ่งร้อยหกนะแต่ผมจะอัพเป็นสายหนึ่งร้อยห้าไส้ในที่ผมคิดว่าพลังค่าพลังใช้งานที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นกองหน้าที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามอายุยี่สิบห้านะครับร่างนี้เล่นกับสโมสรมาดริดมาใน play style goal poacher สามารถเล่นหน้าเป้าแล้วก็หน้าต่ำได้นะครับแต่หน้าต่ำจะเป็น off style นะตำแหน่งเด็ดค่าพลังด้านในก็สวยๆงามๆแบบนี้เลยครับทุกคนจะเด่นไปทางด้านการหาพื้นที่นะครับการควบคุมบอลการไปกับบอลอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับจบสกอร์แบบนี้นะอันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost ถ้าใส่ boost ก็จะเป็น เก้าสิบเอ็ด พอดีนะครับผม speed อยู่ที่เก้าสิบแปด speed ต้นเก้าสิบแปดนะครับ kicking power เก้าสิบสี่นะครับ jump แปดสิบความแข็งแกร่งเจ็ดสิบห้าความอ่า balance เก้าสิบ stamina แปดสิบแปดใช้สองเท้า very high นะโอเว่นนะครับสมนะครับ skill ที่ได้มามี Sole Control ครับ Acceleration Burst skill พิเศษนะครับ Heading นะครับ Long Range Curler นะครับจบสกอร์ท่ายากนะครับ First Time Shot Phenomenal Finishing Outside Curler Gamemanship นะครับผมแล้วก็ Super Sub นะ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมก็จะเป็นอ่า skill อย่าง One Touch Pass นะครับผมนะควรใส่เพิ่มเติมไป Two Passing นะครับ Fighting Spirit Double Touch หลักๆนะครับนอกนั้นก็ใส่ที่ตัวเองชื่นชอบอาจจะเป็น Cut Behind and Turn หรือ Mark Side Turn ก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นก็จะเป็นตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าครับผมว่า อ่าทีมนี้จะโหดขนาดไหนเหมาะแก่การน่าใช้งานมากน้อยเพียงใดนะครับไปชมกันเลย ครับผมมาเริ่มการรีวิวไมเคิลโอเว่นครับช็อตแรกหูจิ้มมากระหลุดเป็นแผงแม่งกองหลังเขาปล่อยจอยไม่เล่นต่อเลยอันนี้บอกไว้ก่อนว่าใน rank นะทุกคนไม่ได้เล่นกับบอทนะเนี่ยเดี๋ยวดูดูเน็ตขีดเน็ตเน็ตด้วยนะครับดูโอ้โหจังหวะนี้ครับเน็ตเวท fake มาแล้วไมเคิลโอโอเว่นดีครับน้องๆหนูหนู Let's go อยากจะขยับครับอินดูความเร็วครับฟานไดโอ้ย กูปล่อยจอยเลย หลุดขนาดนี้กูปล่อยจอยเลยแล้วก็โอ้โหตามไม่ทันแน่นอนนี่มันจะลวดทางเรียบพัดพัดเลยชิงหนึ่งสองมาแล้วพื้นที่คนว่าแล้วสับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เป็นป้าตู้แถวมาเรียกครับแล้วไหลมาโอเว่นชิงหนึ่งสองนี้ไม่มี double touch นะทุกคน คือถ้ามี double touch อาจจะมีช็อตแบบ double touch ยิงให้เห็นนะแต่นี่ไม่มี double touch ครับดูหาพื้นที่ยืนอยู่คนเดียวโล่งๆแล้วใส่สกอร์ครับหัวโล้นๆไม่มีเส้นผมมันโหม่งดีจังวะช็อตเมื่อกี้เนี่ย และดูจังหวะยกบอลให้วิ่งครับโอ้โหดูความเร็ววัดไปเลยวัดเชิงความเร็วแล้วเรียบร้อยครับ เองไม่ทันพี่หรอกน้องเพราะว่าพี่คือความเร็วดูความเร็วไปอีกแล้วครับ วิ่งไหวชิวครับวิ่งไหวชิวแล้วซัดสกอร์ครับโอ้โหน้องมันเร็วปันลิงลมเลยมัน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 ตีลังกาฟุบฟุบฟับฟับเลยนะนี่ดูจังหวะมาแล้วเดี๋ยวแม็กซ์ตีแม็กมานามาปาดโค้งๆมาแล้วไมเคิลโอเว่นซัดดีครับน้องๆโอ้โหเล่นสนุกนะผมพูดตรงๆใครไม่มีหน้าสาย speed อ่ะผมว่าเปิดตามล่าพี่แกได้เลยนะนี่ดูความเร็ววิ่งแข่งกับชัวร์เป็นนี่เลยครับทุกคนดูเร็วเร็วเร็วปี๊ดเร็วปาดเอียงมาใส่สกอร์ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตัดเกรดดีกว่าว่าโอเว่นร่างเนี้ย ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่นะครับหน้าตามล่ามาใช้งานมากน้อยเพียงไหนเดี๋ยวจะตัดเกรดกันนะเพื่อนๆคนไหนที่ลองเล่นแล้วใช้งานอยู่คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับว่าเข้ามือหรือเปล่าสำหรับไมเคิลโอเว่นร่างนี้ครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับทางด้านไมเคิลโอเว่นส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะสำหรับทางด้านกองหน้ารายนี้นะครับผมนะก็หาพื้นที่ดีมีความเร็วครับข้อเสียเลยคือรูปร่างลักษณะเล็กนะครับก็คือลูกกลางอากาศไม่ดีตัดเกรดผมให้เก้าเต็มสิบนะครับก็จะหักเรื่องแบบลูกกลางอากาศไปแล้วก็ความบางของทางด้านไมเคิลโอเว่นนะครับเป็นกองหน้าหนึ่งตัวที่สาวกมาดริดสาวกลิเวอร์พูลสาวกแมนยูไม่ควรพลาดแต่ถ้าใครมีร่างเดิมงบประหยัดผมว่าใช้ร่างเดิมไปก่อนก็ได้หรือใครที่จะรอเปิดพวกลูมินิเก้นะครับมีมีเอ็มบัปเป้ในทีมมีเชฟเชนโก้มีหลุยส์ซัวเรสมีอะไรพวกนี้ผมว่าเล่นตัวพวกนั้นไปก่อนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปตามล่าไมเคิลโอเว่นก็ได้นะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่แบบเปิดตามล่ามาแล้วก็ ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชื่นชอบหรือเปล่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทางด้านรีวิวไมเคิลโอเว่นร่างใหม่ล่าสัตว์ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมเจอกันวัยรุ่นฝากติดตามหน่อยนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนคอมเมนต์มานะ